นมาคุย ตื่นมาคุย
เช้าวันนี้เราขอต้อนรับคุณนิพาพรศรีทองหลางอรุณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แตน
นี่แขกรับเชิญคนนี้น่าสนใจมากนะครับ เป็นเบาหวานเนี่ยต้องฉีดอินซูลินเนี่ยรอบสะดือเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด แต่ทุกวันนี้สามารถลดจำนวน การฉีด
อืม
อินซูลินได้ แล้วชีวิตเนี่ยดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ครับ
ไหมคะ
ใช่
เริ่มแรกยังไงคะพี่แตนอยู่ดีๆเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นเบาหวานอาการเป็นยังไงอะคะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ คือว่า อาการของพี่คือ ตอนนั้นน่ะน้ำหนักลงจนเหลือ35
ค่ะ
กิโลเลยแหละ
35 กิโล
ใช่ค่ะ
35
โอ้
อุ้ยหนูนึกว่าหนู
ผอมมาก
ลงมากก็เลย
เคยหนักเบาสุดแล้วนะ
ค่ะ
ไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะก็ตรวจทุกอย่างปกติทุกอย่างยกเว้น น้ำตาลสูงมาก
อ
โอ
ตอนนั้น
ื
้
ม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นคุณหมอให้รักษายังไงบ้างอะคะ
ก็ทานยาค่ะ
ค่ะ
ทานยาประมาณ 4 เดือนได้แต่ว่าน้ำตาลของพี่
อือฮึ
ไม่ลด ไม่ลดเลย
ไม่ลดเลย
ระดับน้ำตาลตอนนั้นสูงเท่าไหร่พี่โทษทีครับ
ใช่ค่ะ พี่จำไม่ค่อยได้ค่ะแต่300กว่า
โอ้
โอ้โ
ตรวจพบครั้ง
โห300 นี่
ห
แรก
หนักเลยนะ
คือ
ใช่ค่ะ
ต้องฉีดอินซูลินรอบสะดือ วันละ2 ครั้ง
ใช่ค่ะใช่
อือฮึ
อุ้ยเจ็บไหมอ่ะ
คนปกติไม่เยอะขนาดนี้นะวันละ2 ครั้งนะถือว่า
ใช่ค่ะ2ครั้งนี่คือตอนเช้า25
ครับ
ค่ะ
ตอนเย็นนี่15คือวันหนึ่งคือ40
ครับ
ml
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนั้นลำบากมากไหมคะ
ลำบากมากไหมคือตอนเช้าอ่ะพี่จะต้องเจาะเลือด ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ทุกวันเหรอคะ
ทุกวันค่ะแล้วก็หลังอาหาร
โห ค่ะ
ค่ะต้องเช็คดูตลอด
แล้วเราต้องเจาะทุกวันอย่างเงี้ยใครเป็นคนเจาะให้เรา
เจาะเองค่ะ
ต้องเจาะเอง
เจาะเอง
ก็นี่ไงมันต้องปักเข้าไปนะ
ใช่เขาต้องทำเป็น
โอ้โหสุดยอดมากแต่ว่า
โอ้ย
พี่แตนเนี่ยสามารถที่จะ ลดปริมาณของการฉีดอินซูลินในแต่ละวันได้เพราะอะไรไปฟังฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า
เออทำยังไงอะ
อ่ะเชิญครับ
เดินไปเลยกัน
อ่ะ
อยากรู้มาก
เดินไปเลยค่ะ
มุมนี้
เลยเพราะว่ามีหลายคนที่รู้จักอะแล้วแบบเป็นเบาหวานอะ
ต้องบอกว่าคนที่แนะนำได้ดีเนี่ยต้องขอต้อนรับเขาเลยดีกว่าครับขอต้อนรับคุณเชนธนาครับผม
ครับ
พี่เชนพี่เชนของเราพี่เชน
นี่เสีย
สวัสดีค่
สวัสดีค่
เชนเสียเชน
อรุณ
ะพี่
ะ
สวัสดิ์ครับเชนครับ
เชน
โอ้ไม่เจอสวัสดีครับ
ดีนะ
เชิญค่
พี่วู้ดดี้
คุณช่วย
ะ
เราเพิ่งเจอกันเมื่อ
คน
นี่คุณเชน
ไม่กี่เดือนที่แล้ว
สวัสดี
ใช่แล้ว
นะนี่กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
พี่เชนเล่าสิคะว่ามันจะช่วยกันยังไง
นะครับ
ก็คือตัวนี้เนี่ยต้องย้อนไปตั้งแต่สิ้นปีนะที่มาหาพี่วู้ดดี้ทีหนึ่งแล้ว
อันเนี้ย
ครับ
บอกว่าจะมีตัวใหม่ที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเบาหวาน
ค่ะ
อ่า
นะครับคือตัว Amado D.H Tea เนี่ยมันจะเป็นชามัทฉะ
อืม
นะครับที่สามารถช่วยลดเบาหวานได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทำมาจากธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
100% นะครับแล้วก็ มันเป็นปัญหาคือตอนนี้คนไทยคือเหมือนชอบดื่มน้ำอัดลมชอบดื่มของหวานเยอะนะครับตามพฤติกรรมพวกเราเนี่ยก็เลยเรื่องเปอร์เซ็นต์การเป็นเบาหวานมันสูงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยตั้งใจพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา
เจอกันยังไงเจอกันยังไง
อันนี้เป็น
เจอกันยังไง
เขาเรียกนะภรรยาของคนขับรถ
ครับ
ของพี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ใช่ก็คืออย่างเงี้ยเหมือนที่อุ๊บกิ๊บบอกอ่ะคือคนใกล้ตัวกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยพอเราถามตัวเองปุ๊บจะมีคนใกล้ตัวอย่างน้อยคนหนึ่งที่เป็นเบาหวาน
อ๋อ ใช่
ครับ
ค่ะ
จริงคนใกล้ตัวเราอ่ะจะม
เพราะว่า ใช่ครับ
ี
เพราะว่าคนไทยพฤติกรรมการบริโภคมันหวานมาก
ค่ะ
ใช่ของกิน
ครับผม
คือจะบอกว่าตั้งแต่ทำ
บ้านเราอะเนอะ
60 days มาเนี่ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
มีการช่วยดูแลควบคุมน้ำหนักให้กับหลายๆคนวู้ดดี้ค้นพบว่าหลายคนเนี่ยมักจะกินอาหารปรุงน้ำตาล
ใช่
อืมสามีหนูไง
เทน้ำตาล
อืม
หนูว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นเบาหวานได้
ใส่ ตักไปตักไปแล้วก็
<chuckles>
อืม
เวลาบริโภคน้ำเนี่ย
ครับ
น้ำที่รสชาติพอดีพอดีคือไม่เข้มไม่หวานไม่ชอบดื่ม
อืม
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 ชอบดื่มกันแล้วดื่มทั้งวันด้วยนะ
ใช่
ดื่มน้ำที่มันหวานหวานดื่ม
อืม ชื่น
ถูก
แล้วดื่มอีกดื่มแล้วดื่มอีก
ใจไง เขารู้สึกว่าชื่นใจ
แต่มารู้ตัวทีหลังก็คือเป็นเบาหวาน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมานั่งรักษากันเยอะมาก
ครับ อืม
เนี่ยถึงบอกว่าเข้าใจเลยว่าเวลาคุณต้องการจะช่วยเหลือคนเนี่ยมัน
ช่วยคนใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไง
อืม
ครับก็คืออย่างพี่แตนนี่ก็พอผมถามเขาเนี่ยเขากินน้ำอัดลมเนี่ยวันหนึ่งหลายแก้วมาก
ใช่ไหม ครับ
โหพี่แตนคะ
กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือมันสายไปแล้วคือต้องมานั่งฉีดยาต้องมาอะไรอย่างนี้แล้ว
อืม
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 ค่ะ
ครับผม
อืมอืม
แล้วเห็นว่าส่วนผสมของ DHT เนี่ย
ครับ
โอ้โทษครับ
มาจากต่างประเทศ
ใช่แล้วตัวนี้เนี่ยตัว base มันจะเป็นมัทฉะชาเขียว
ด้วยมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับก็คือ import มาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัว base มันเป็นของญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า
อืม
ทีเด็ดของมันเนี่ยมันจะมีสาร ส่วนผสมตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าออริเซต
ฮะ
ออริเซตตัวเนี้
ค่ะ
อะไรนะ
ออริเซต
ออ ริเซต
All reset
ออริเซตนี่เป็นนวัตกรรมฮะคือมันจะสกัดมาจากเอนไซม์ก็คือเป็นธรรมชาตินั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ได้สิทธิบัตรจากที่อเมริกา
ครับ
ค่ะ
นะครับ DHHEA of America เนี่ยการันตีออกมา
อืม
DHHEA ก็คือDietary Supplement Health and Education Act of 1994 of
ครับ
United States
ครับ
ดีแล้ว
ค่ะ
ก็คือ
ที่เป็นตัวย่อเนาะ
ครับ
อืม
ตัวย่อฟังง่ายกว่าเอาจริง
<laughs> ก็คือ ใช่ก็คือ ทางอเมริกาเนี่ยการันตีตัวนี้ว่ามีการวิจัยออกมานะครับเป็นระดับ
ค่ะ
standard เขาว่าเป็น Gold Standard คือวิจัยกับมนุษย์
อืม
นะครับก่อนที่จะออกมาวางจำหน่ายทั่วโลกเนี่ยวิจัยกับมนุษย์ว่าทานไปแล้วประมาณ30
เออ
นาทีสามารถปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้
อ๋อ
อืม
อืม
ดีนะวิจัยกับมนุษย์เพราะบาง
ครับ
ยัง
ที่ชอบวิจัยกับสัตว์
ใช่
อืม
เออ
อย่าง
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้ผลข้าง
วิธีการทานนี่
ครับ
เคียง
ทานยังไงครับพี่
นี่เดี๋ยวทำให้ดูง่ายๆเลยก็คือเหมือนชงดื่มชาเวลาเราแบบชิลๆอ่ะนะตามร้านชาอะไรเงี้ยก็คือ
ครับ เออ
ค่ะ
เราทานได้ปกติคือตัวเนื้อ base ที่ผมบอกเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นมัทฉะนะครับ
ครับ
อืม
เนี่ยผงมัทฉะเลยเหมือนที่แบบ
เหมือนให้ช่วยทานง่ายหน่อยเนาะ
ต้อง ใช่ต้องบดลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาชอบเพราะว่า
ว่า
เราชอบมัทฉะมาก
อ่
โอ้โห
แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นคนเนี่ยเอารสนี้มาทำ
า ใช่ครับ
แล้วช่วยเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ย
เอา
นี่แค่นี้เลย
แล้วถ้าคนไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับผมคือตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าพอมันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะครับ
พี่ก็สามารถดื่มแทนชามัทฉะที่พี่ดื่มทุกวันได้เลย
อืม
ได้เลยได้เลย
ได้สิ
แล้ววันหนึ่งต้องดื่มกี่ซองอะคะ
จริงๆก็วันละซองก็พอครับก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะครับคือจริงๆตรง
อืม
อืม
นี้เนี่ยที่บอกว่า
อย่างพี่แตนเนี้ยค่ะเขาดื่มวันละกี่ซอง
อันนี้เขาสองแล้ว
สอง
เขาสองซองถึงเพราะว่าเขาอยู่ในระดับที่ฉีดยาแล้วนะครับคือ
ใช่ เยอะสูง อืม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคนที่ไม่เป็นสามารถดื่มได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปพฤติกรรมการบริโภคเราจะเน้นการหวานเน้นอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับ
พอทานไปประมาณ30นาทีมันจะเริ่มรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้
ครับ
ขอชิมหน่อยนะคะอยากรู้
ได้ครับจิบจิบ
พี่ย่าเห็นไหม
เนี่ย
จิบจิบ
ค่ะ
ลองชิมมันจะเป็นมัทฉะ
สายแบบ
ก็ไม่มีใครชิมสัก
สายชิม
สายชิม
ทีอ่ะเรา
ธัญญาสาย
สายชิม
ก็อยาก
ชิม
ขอต่อ
ไม่เคยมีพิธีกรคนไหนได้ชิม
เหมือนอะไรรู้วะเหมือนอาจุมาเกาหลีอะที่เดินไปไหนแล้วก็แบบอยากจะชิมอยากจะกินตลอด
ไม่ใช่เราก็อยากรู้รสชาติจะได้บอกคุณ
เออจิบจิบดูก็ได้
จะบอกว่า
ผู้ชมได้ว่ามัน
แต่
อ่า
รสชาติเป็นยังไง
ดีดีดี
คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบในรายการเราเนี่ยอาจจะมีแค่พิธีกรหนึ่งคนซึ่งจะพกผลิตภัณฑ์ทุกตัวกลับบ้านไปเลยก็คือธัญญา
มัทฉะ
เอาทุกอย่างรับรองทุกอย่าง
และผมมั่นใจว่า Amado DHT วันนี้ธัญญาก็จะขนกลับไปก่อนเป็นคนแรก
เป็นคนแรก
เรายังไม่ได้ถามเลยว่า
ครับ
ค่ะ
ดื่มแล้วยังไง
แล้วได้ผลยังไงคะ
อืม
มันยังไงเอ่ย
ก็คือพี่ลดปริมาณยาที่ฉีดลง
อ่
ครับ
ใช่
ค่ะ
า
ประมาณกี่ ml 10 ถึง 15ได้ไหม
10ถึง
ปกติ45ต่อวันเนาะ
40
40 ประมาณ
ค่ะ
โหย
ใช
40
ลดมาประมาณ
่
เห็นผลเยอะเลยนะ
5
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ดีจังเลยค่ะคุณ
นี่รสชาติดีนะ
มันคือมัทฉะ
ดีไหมหอมไหม
ดื่มมายะจะต่อเลยเหรอจะดีเหรอ
เลย <laughs>
คนท้องดื่มไม่ได้เนาะ
อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ขอดมอย่างเดียวก็แล้วกันชอบดมกลิ่นมัทฉะ
ต้องบอกว่าเช้าวันนี้เนี่ยเชนนำ Amado DHT มาเปิดตัวใน
โอ้ยกลิ่นหอม
ครับ
รายการเราเป็นที่แรกเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ใช่คือต้องบอกอย่างตะกี้บอกว่าคนท้องนี่ไม่ควรทานนะครับ
ครับ
ไม่ควรทาน
มีคนท้อง
แล้วคุณจะทานทำไมล่ะ
ไม่ดมไว้ให้สามีไงคุณเผื่อสามีจะเป็นเบาหวานกินหวานเหลือเกิน
สดชื่นดมเข้าไป
ครับผม
วันนี้มาทั้งทีเนี่ยน่าจะมี
เนี่ยหอมจัง
อืม
โปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมอยู่แล้วล่ะใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว นะครับวันนี้ก็เปิดตัววันแรกนะฮะคือปกติเนี่ยด้วยอย่างที่บอกไปว่าเป็นนวัตกรรมจากออริเซนเนี่ยนะครับปกติกล่องละประมาณ
ค่ะ
2,000 3 กล่องก็คือ
ครับ
6,000 นะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าซื้อ 3 กล่องนะครับลดเหลือ 3,500 บาท
ครับ
นะครับใช่เปิดตัวนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทน Amado Thailand ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็หรือว่าโทรก็ได้ฮะตามเบอร์ข้างล่างเลยนะครับ
ให้แม่โทรสั่ง เบอร์ค่ะ 081 440
0ครับ 440 5000 นะครับแล้วก็ 081 949 5000 หรือว่าใครไม่ถนัดโทรไม่กล้าคุยก็ไลน์เอาก็ได้นะ
ค่ะ ไลน์ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยม
ครับมีข้างล่างเลย
ทุกวันเนี่ยมันจะมีอาหารเสริมเขาเรียกว่าลดเบาหวาน
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ความดันเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
อันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าของเชนเนี่ยมันต้องต่าง
ใช่แล้ว
จากที่อื่น
ก็อย่างแรกเลยก็เป็นเรื่องธรรมชาติ 100% นะครับอย่างที่2ก็คือมีสิทธิบัตรจากอเมริกานะถือว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
เจ้าแรกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคืออย่างท้องตลาดเนี่ยจะเป็นเรื่องสมุนไพร
อือหือ
ครับ
ค่ะ
คือการกินสมุนไพรบางทีมันต้องใช้ระยะเวลานานมากแล้วกินวันละเยอะๆนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือพอมันเป็นการสกัดจากเอนไซม์ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะ30นาทีรู้เรื่องแหละ
ครับ
นะครับก็จะเร็วขึ้น
เดี๋ยวขอไปให้แม่กล่องนะ
ได้เอาเลยเนี่ย
ทำไมคุณไม่ซื้ออะ
เพราะไม่ซื้อล่ะ
โปรโมชั่นก็มีทำไมไม่ซื้ออะ 3,500 บาทเอง
เวลาเขาออกทีวีเขาพูดว่าโอเคให้ฟรีเขาเป็นดาราดีเลยนะหน้าตาดูดีเลย
เอ้า
นี่มาย้ำ
คุณก็ซื้อดิ
ต้อง
นี่
พี่ย่ายังจะซื้อเลย
บอก
ปกติ3กล่องราคา 6,000
6,000
6,000
บาท
บาท
ครับ
ลดเหลือ 3,500 บาทซื้อสิ
ซื้อสิแม่ฉันยังซื้อจนหมดตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ซื้อไหม เอางี้ซื้อเดี๋ยวพี่ยกปลาคาร์ฟที่บ้านให้ตัวหนึ่ง
โอ๊ยปะครับอันนี้แนะนำปะครับตัวเป็นแสนดิเท่านี้
ทำไมอ่ะ เหรอที่บ้านเขาเห
บ้านเขานี่
นี่ช่วงนี้นี่เขาสั่งได้
รอ
อ๋อ
ช่วงนี้เขาเรียกว่าเสียเชน
เออ
เอาเสียเชนเสียเชน
โอ้สาธุ
แต่เสียเชนกว่าจะมีวันนี้ต้องขอบอกเลยคุณผู้ชม
ก็ของเขาดีนะ
อามาโดเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในตลาดที่อยู่มายาวนาน
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าเชนตั้งใจทำอย่างเดียวแต่ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันดีได้
ครับ
ดังนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าอามาโดเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ปีกับอีก8 เดือนครับ
นี่
นะ
จะโต
อ๋อ
และแต่
เร็วฮะ
ค่ะ
โตเร็วมาก
ความโตเร็วเพราะว่า product มัน work
ครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์สินค้ามันไม่ work ผู้บริโภคนำไปใช้ปั๊บ ส่งคืนบริษัทปิด แต่วู้ดดี้เช็คอามาโดว่าก่อนที่เราจะมีการพูดถึงอะไรก็ตามในรายการ
ล็อตเดียวไปแล้ว
เราต้องมีการ
ค่ะ
cross check ต้องบอกว่า
ผม
อามาโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามีการทำวิจัยมีการ test กันเยอะมากจนกระทั่งวันนี้เนี่ยได้ดีเพราะอะไรของมัน
อืม
work จริง
ครับผม
ค่ะ
ๆนะครับก็ยินดีด้วยนะ
โอเคครับ
และดีใจกับ
ขอบคุณมากครับ
ฮะแล้วก็
พี่แตนด้วยค่ะที่ลดการฉีดยาลงค่ะ
นะฮะ ออกตัวใหม่มาต้องสนับสนุนครับคุณผู้ชม
ครับ
Amado DHT ปกติกล่องละ 6,000 บาท
3 กล่อง 6,000
ใช่
3 กล่อง
บาท
นะฮะ
6,000
ใช่ครับ
เหลือ 3,500 คุณผู้ชม 0814405000
ค่ะ
0819495000 แล้วก็มี Line ID Amado Office 1 และ Amado Office 2 ทำไมต้องชื่อ
ครับ
Office
มันมีหลายลายเพราะว่าลายมันเต็ม
อ๋อ
สั่งไม่ทันไง รับไม่ทันเลยต้องมีสองอันสุดยอด
ใช่ ลายมันเต็มครับผม
เช้าวันนี้ขอบคุณมากเลย
เลย
ขอบคุณ
นะครับที่
ขอบคุณ
มากครับ
แวะมานะ
มากค่ะ
วู้ดดี้
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แจ๊ค
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย